เอาเริ่มเลยตอนนี้เราจะ test ระบบเอาลงเอาลงแล้วเอาขึ้นนะครับตัวนี้เป็นแท่นยกมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ที่รับน้ำหนักได้หนึ่งตันนะครับตัวนี้เราก็ใช้เป็นตัวทดสอบก็เป็น Harley Davidson นะครับ เป็น รุ่น Sportster นะครับ Sportster สี่แปดนะครับตัวนี้ก็น้ำหนักก็ เยอะอยู่นะยกขึ้น ขนาดยกขึ้นนี่ยังยังอืดนะครับแล้วก็ค่อย slow ขึ้นตัวนี้ก็เป็นตัว ยกไปเลย ยกไปเลย อ่าโอเค safety ทำใส่ safety เลย safety ก็จะเป็นการยันด้านหลังนะครับ ยันด้านหลังทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวเล็กเขาจะเป็นคน ทดสอบนะครับเราก็จะใช้ปั๊มตัวเดียวกับปั๊มของฮอยนะครับอ่าโอเคตัวนี้ล็อกแล้วนะครับการที่เรา มันรถมันอยู่ได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องตั้งตั้งขาตั้งเพราะมันจะเป็นตัวนี้ สำหรับในการ ล็อกล้อหน้านะครับล็อกล้อหน้าก็คือรถขึ้นไปปุ๊บมันก็จะพลิกงัดมาน้ำหนักรถมันก็จะไปอยู่ด้านหน้าตัวนี้ก็จะดันล้อไว้ให้ล้อเข้าไปบังคับกับเบ้าข้างหน้ามันก็เลยทำให้รถไม่ล้มนะครับ แล้วมาดูรีวิวด้านล่างนี่ ตัว ตัวล้อนะครับตัวล้อด้านบนที่มันวิ่งอยู่ในรางนะครับมันวิ่งอยู่ในรางนี้ตัวล้อด้านบนนะครับมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แต่ใช้เหล็กที่แน่นหนามากเป็นเหล็กที่ใหญ่มากนะครับเหล็กที่ใหญ่มาก นะครับประมาณนี้ด้านล่างก็เอ่อทีแรกตรงนี้มันมันไม่แข็งแรงก็เลยมาดามเพิ่มขึ้นนะครับดามเพิ่มขึ้น ให้รับน้ำหนักได้ดีเพราะไฮดรอลิกไฮดรอลิกจะออกแบบมาให้แกนสั้นนะครับแค่นิดเดียวเพื่อไม่ให้มันคดนะครับเพื่อไม่ให้มันคด ตรงนี้เราก็ดีไซน์ไฮดรอลิกมาช่างคนเดียวกันเลยนะครับทำแล้วก็บูชต่างๆก็จะใส่เป็น จุดหมุนใส่เป็นบูชแล้วใส่เป็นอัจระบีได้นะครับออกแบบมาที่ด้วยความมาตรฐานเป็นเหล็กที่หนานะครับเหล็กหนามากทั้งทั้งหมดก็ อยู่ประมาณนี้นะครับรูปทรงรูปทรงก็ประมาณนี้ ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเพราะมัน ความคงทนแข็งแรงตัวตัว X มันก็จะใหญ่นะครับความหนาของเหล็กก็ หนาอยู่นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะโยกเยกนะครับเพราะมันไม่โยกนะครับ แข็งแรงมากนะครับโยกไม่มีโยกนะครับเราจับโยกนี่ไม่โยกเลยนะครับ ของเราจะต่างกว่าของที่ ตัวเล็กๆนะครับน้ำหนักมันจะ น้ำหนักเฉพาะน้ำหนักตัวมันเองผมไม่ได้ชั่งกิโลนะแต่หนักมากคนยกไม่ขึ้นนะเพราะเหล็กมันมีแต่หนาๆกันเลยนะครับแล้วด้านล่างก็เราก็จะดูประมาณนี้ นะครับ เป็นงาน handmade นะครับสั่งทำได้โอเคประมาณนี้นะครับ